สิบห้าทีเลยนะครับ เราได้เสื้อแล้วในเราสามารถจะโหลดแอปพลิเคชันแล้วไป join challenge นะครับ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ได้เสื้ออวตารไปแต่งในในส่วนของ Virtual Run ด้วยอ่า limited edition นะครับ ลองโหลดไปดูกันนะครับ
แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพันธมิตรนะคะ ระบบรับสมัครงานวิ่งจาก Check Race นะคะแล้วก็
อ่าฮะ
Virtual นะคะ แพลตฟอร์ม Exercise to Earn ที่พี่บอสบอกเมื่อกี้นี้ว่า วันนี้ใครลงทะเบียนนะคะ พอมาลงทะเบียนปุ๊บสแกน คิว อาร์ code
ครับ
วิ่งจบปั๊บรับอะไรนะพี่
เสื้อเสื้อ
เสื้อนะคะ เอาไปใส่บน Virtual ได้
Virtual Run นะ
นะคะ
นอกจากได้เสื้อสีเหลืองวันนี้แล้วใน Virtual ก็ได้
สวัสดีครับวันนี้เรามา
ก็ได้รับไปด้วยนะคะ
เสื้อด้วย
งาน Sport Day
ก็ได้รับไปด้วยนะคะก็เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เครื่องดื่มโพคารีสเวตนะคะ
ที่ลาดกระบัง
ที่วันนี้มาเอ่อเป็นพันธมิตรของเรา
วิ่งห้าโล
ใช่
ในการนะคะ บริการเกลือแร่นะคะ รสชาติจากแห่งชาตินะคะสนับสนุนการจัดกิจกรรมดีๆกับ Sport Day Run Thailand Series สองพันยี่สิบสาม
รัน
ค่ะ รวมพลคนกีฬาชวนวิ่งในครั้งนี้นะคะทีมสีเหลืองของเราวอลเลย์บอลสตาร์ค่ะ
เอาละครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นตอนนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณผู้แข่งขึ้นเวทีเพื่อรอกดแตรปล่อยตัวนะครับ
เชิญค่ะ เรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปดูแก้มตรงกลางเลยครับไปเลยครับ โอเค
ซึ่งวันนี้นะคะ
อ่ะยังไงเราไปนี่ดีกว่า
ท่านวิบูลย์จำปาเงินนะคะ ท่านวิษณุไล่สถิตและ
ที่ซ้าย โอเค น่าจะได้ละเดี๋ยวนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
เอาละค่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมนะคะ นับ
สิบ
เก้า
เก้า
แปด
เจ็ด
เจ็ด
ครับ
หก
ครับ
ห้า
ห้า
สี่
สาม
สาม สอง
สองหนึ่ง
หนึ่งไป
ไม่ไม่ต้องเร็วนะ ไม่ต้องเร็วนะ
สู้
ห้ามห้ามวิ่ง ห้ามวิ่ง
ค่อยๆไปนะครับ
เดินเดินอย่างเดียว
อืม
ปล่อยตัวกันไปแล้วนะคะกับ Sport Day Run Thailand Series สองพันยี่สิบสามนะคะสนามเป็นสนามแรกของหลายๆท่านเช่นกันที่มา
ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ลงวิ่งในระยะทางห้ากิโลเมตรนะคะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ถ้าเกิดว่าอันไหนไม่ต้องรีบนะครับ เนื่องจากว่าเรา
ไปเรื่อยๆนะคะ
ถนนค่อยๆเดินค่อยๆวิ่ง
เจออีกแล้ว
โอ้
ใช่ครับ แวะกินก๋วยเตี๋ยวชาเย็นอะไรก่อนก็ได้นะ กลับมา
และอีกครั้งนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ การปลุกกระแสนะคะให้กับประชาชนเยาวชนประชาชนชาวไทยนะคะมีน้องหมาด้วยนะคะนะคะแล้วก็ทางทีมผู้บริหารนะคะก็จะร่วมไปออกกำลังกายกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ
ไปแล้วครับ
เป็นภาพที่น่ารักมากๆนะคะ
ห้าเค
เราเห็นทุกท่านนะคะได้ ออกมานะคะทำกิจกรรมนะคะร่วมกันเดินร่วมกันวิ่งนะไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องรีบแต่วันนี้เนี่ยเวลาเหลือเฟือนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะ
ก็จะไปห้าเค กันเรื่อยๆ
เอาละครับ ออกไปนะครับใครยังอยู่ในอยู่ในกิโลเมตรเช้าวิ่งออกมาได้เลยครับตอนนี้เราปล่อยตัวแล้วสำหรับห้ากิโลเมตรก่อนเทเลรันนะครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ทีมกีฬาวอลเลย์บอลนะคะวันนี้
ตอนนี้เราก็เข้ามาในสวนนะครับ ค่อนข้างจะมืดนิดนึง
นะคะเราก็สามารถวิ่งกันได้ที่สวนธรรมชาตินะคะรอบๆการวิ่งมาจะบอกว่าน่าวิ่งมาก
ก็วิ่งเลย
นะคะ
นี่คนวิ่งเต็มเลย
ใช่แล้ว
เช้าเย็นนี่ตอนปกติเวลาวิ่งผมผมเขาวิ่งอยู่ตรงหน้าสกทแล้วที่เป็นสนามตรงนั้นเป็นลู่
ใช่ค่ะใช่
นี่เรา
รอบๆเราเปิดวิ่งนะคะเราก็เปิดให้ทำ
วิ่งรอบๆเลย
ไป
กิจกรรมนะคะแล้วก็เดินวิ่งได้ทั้งเช้าแล้วก็ช่วงเย็นด้วยนะคะใครสนใจก็
ยืนแล้วยืนแล้ว
สามารถที่จะมา มาร่วมวิ่งร่วมเดินนะคะนี่น้องหมามาแล้วด้วยนะคะนี่
เมื่อกี้นะครับพี่ปรึกษาแล้วเดี๋ยวไปกินอะไรกันต่อดีนะครับ <laughs> วิ่ง
เดี๋ยวตอนนี้เอ่อ
เออโอ้โหแล้ว
โอ้ยน้องหมาน้อ
รู้เลยอ่ะเข้าเส้นชัยปุ๊บ
ยมาแล
ขึ้นมาเลย
้ว
เข้าเส้นชัยปุ๊บโอ้โหขึ้นมาเลย
น่ารักมาก
ตอนนี้นะครับ มากันเรื่อยๆนะครับตอนนี้สำหรับนักวิ่ง
ยินดีด้วยนะคะวันนี้คุณทำสำเร็จนะคะกับ
เห็นไหมครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะครับครอบครัว
ห้ากิโลเมตรนะคะแหมเราก็ไปแซวเขาค่ะพี่
ครอบครัว เขาหมดนี่คุณสร้างความคึกคัก
นะเราก็ไปแซวเขาแต่ว่าจริงๆเราก็ส่งกำลังใจไปแล้วกันค่ะให้ทุกท่านเป็นตัวแทนของเราสองคนที่มารอรับทุกท่านอยู่ที่เวทีนะคะ
ถ้าเราไม่ต้องเป็นพิธีกรเราวิ่งแล้วนะวันนี้เราวิ่งกันสองรอบ
แน่ใจเหรอ
<laughs> คุยไปก่อนคุยไปก่อน
เอ่อ น้ำดื่มนะคะแล้วก็เครื่องดื่มเกลือแร่โปคารีสเวทนะคะ มี snack box แจกให้ด้วยนะคะแล้วก็
ฝนแม่มาแล้ว
ยินดีด้วยนะครับนี่ฮะ
ดีด้วยนะคะ
ห้าโลไม่มีอาการเหนื่อยล้าเลยนะครับเครื่องสำอางยังไม่ลบเลยนะ เอ
นี่มากันเป็นทีมนะคะสามสาว
อ ยินดีด้วยครับ โอ้โห